สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรัก ของชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนเมษายน 2567 นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็สามารถดูได้ทั้งคนโสดคนคุยๆหรือว่ามีคู่มีครอบครัว ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็จะดูไพ่โดยรวมไพ่พื้นฐานก่อน ว่ามีพลังงานไพ่อะไรเกิดขึ้นบ้าง และไพ่จะบอกอะไรกับคุณนะคะ แล้วก็มาดูไพ่พื้นฐานเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ The Death นะคะ 10 ดาบ Devil 3 ไม้เท้า 9 ถ้วย 8 ดาบ 5 เหรียญ The Lover พระราชินีถือไม้เท้า แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ 10 ไม้เท้านะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ The Death นะ ในหลายคนช่วงนี้ความรักของคุณ โดยรวมแล้วไพ่ไม่ค่อยดีเลยนะคะ ในชุดนี้ไพ่ไม่ค่อยดีนะ ไม่ค่อยแฮปปี้ มีแต่ความเศร้าโศกนะคะ มองเห็นพลังงานภาพไพ่ค่อนข้างหม่นหมองเศร้าโศกเสียใจนะคะ หรือมีอะไรที่ จบกันไปแล้วก็ได้สำหรับในหลายคนนะ ความรักในครั้งนี้คล้ายๆว่าเป็น ฟางเส้นสุดท้ายนะคะ คล้ายๆเชือกใกล้จะขาดเต็มที่อ่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามประคับประคองแค่ไหน ในช่วงนี้ใจวิววิวเลยนะคะ เหมือนกับว่าช่วงนี้ความรักของคุณใจเสียเลยนะ เพราะว่าไพ่ The Death ขึ้นนะคะ มีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ หรือบางคนต้องการเคลียร์ใจกัน หรือว่าเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ให้จบสิ้น คุณต้องการสะสางปัญหาให้เสร็จสิ้นนะ ความรักในช่วงนี้มีอะไรคลาคาซังยืดเยื้อกันมานานนะคะ ส่วนอุปสรรคปัญหา 10 ดาบนะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีเรื่องเจ็บช้ำน้ำใจ ถูกแทงข้างหลัง ถูกหักหลัง ถูกทรยศนะคะ บางคนอาจจะหมดใจกันแล้วก็ได้ หรือว่าความรักของคุณในครั้งนี้ถึงจุดอิ่มตัวนะคะ ไม่สามารถไปต่อได้ มีเรื่องเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ พูดไม่ออกบอกใครก็ไม่ได้ มีเดวิลขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณ คิดเอาไว้ว่าความรักของคุณจะแฮปปี้มีความสุข รักเดียวใจเดียว แต่ไพ่เดวิลขึ้น นั่นก็หมายถึงมีกิเลส มีอะไรที่ลึกลับซับซ้อนนะคะ ความรักของคุณลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถ้าไม่คุณก็คนรัก อาจจะมีอะไรที่คลากระซังปิดบังกันอยู่มีรักซ้อนรักสามเศร้ามีเรื่องไม่เข้าใจกันก็เลยทำให้ต่างคนต่างฝ่ายรู้สึกแย่นะคะ บางคนอาจจะรอคอยคนรักอยู่ก็ได้ต้องการปรับความเข้าใจนะคะไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนคุณก็ยังรักแล้วก็รอคอยอดีตที่ผ่านมาคุณพยายามค้นหาคำตอบหรือว่าต้องการคำตอบที่ชัดเจนจากคนรักแต่มองว่าคนรักของคุณไม่มีคำตอบที่ดีให้กับคุณเขาเลือกที่จะหันหลังให้คุณนะคะ คุณก็ได้แต่เศร้าโศกน้อยใจเสียใจนะคะ อาจจะมีอะไรปิดบังกันอยู่ เหมือนกับว่าถ้าไม่คุณก็คนรักอ่ะมีอะไรหลบๆซ่อนๆนะคะ ไม่เปิดเผยไม่ชัดเจนอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้หรือมีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันบ่อยๆนะคะช่วงนี้ระหองระแหงกันไปนะคะ ส่วนด้านอนาคต8ดาบ มองว่ายังมีพันธนาการที่ผูกมัดอยู่อ่ะ ยังมีอะไรที่อึดอัดใจนะคะหาทางออกไม่ได้ คุณพยายาม ปล่อยวางนะแต่ก็ยังปล่อยวางไม่ได้นะคะ เพราะว่าใจวอกแวกอยู่นะช่วงนี้ ยังไม่มีทางออกที่ดีเหมือนกับว่าถูกมัดเอาไว้หรือว่าถูกขังเอาไว้อะ เป็นอะไรที่อึดอัดใจพอสมควรนะ มีเรื่องเก็บกดกดดันนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวความ ไม่มั่นคงเกี่ยวกับความรักนะคะกลัวว่าเขาจะจากคุณไป เพราะว่าภาพไพ่ไม่ค่อยดีนะ มีเรื่องปิดบังรักซ้อนรักสามเศร้านะคะ หรือบางคนอาจจะบอกเลิกกันไปใหม่ๆหมาดๆก็ได้นะสำหรับคนคุยๆนะคะ หรือคนที่มีคู่มีครอบครัวก็ มีปัญหายืดเยื้อคลากระสังนะคะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแต่ก็บอกใครไม่ได้บางคนอาจจะยังทนอยู่ด้วยกันเพื่อลูกเพื่อเต้าก็ได้เหมือนกับว่า รักในความเนี้ย รักในครั้งเนี้ยต้องอดทนเพื่อลูกหรือยนทนอยู่อยู่ทนนะคะ เพราะว่า The Lovers อะ ความหมายยังไงก็ยังตัดกันไม่ได้แต่ปัญหาต่างๆก็มีมากมายนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังหวังว่าความรักจะกลับมาดีเหมือนเดิม หรือมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ มีความไว้วางใจที่ดีต่อกัน ถึงแม้ว่าคนรักคุณอยากจะขอโอกาสกับคุณอยากจะกลับมาหาคุณแต่เหมือนกับว่าใจของคุณนะมีบาดแผลลักษณะเหมือนกับว่าแก้วที่มันแตกร้าวอะ ถึงแม้ว่าจะพยายามที่จะประสานยังไงก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ ใจของคุณยัง รู้สึกเจ็บๆนะคะแต่เก็บอาการนะเพราะว่าบางคน อาจจะทนอยู่อยู่ทนเพื่อลูกนะคะ แต่ ภายในบ้านที่อยู่ที่อาศัย ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสิ่งที่ได้รับนะคะ คือความอึดอัดใจความทุกข์ที่แบกเอาไว้นะคะ10ไม้เท้าอ่ะคุณแบกรับปัญหาต่างๆเอาไว้นะคะ บางคนอาจจะท้อจนถอดใจเลยก็ว่าได้นะ ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มีพลังงานภาพไพ่ที่ไม่ค่อยดีนะทั้งคุณและก็คนรัก อาจจะมีปัญหากันในช่วงนี้นะคะที่ไม่สามารถพูดคุยปรับความเข้าใจหรือว่าเคลียร์กันได้นะคะทั้งคุณก็พยายามเปิดใจนะ แต่คนรักของคุณเลือกที่จะหันหลังให้นะคะไม่ต้องการพูดคุยกับคุณหรือว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกผิดกับคุณก็ได้ไม่กล้าที่จะเผชิญความจริงนะคะหรืออาจจะไม่กล้าที่จะเผชิญกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับภาพไพ่ชุดนี้นะคะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ถ้าบางคนที่มีลูกมีเต้าด้วยกันก็ขอให้กลับมาพูดคุยนะคะ ทำทุกอย่างเพื่อลูกนะ ขอให้เห็นแก่ลูกนะคะหรือไม่ก็นึกถึงคุณงามความดีซึ่งกันและกันนึกถึงความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะที่มีปัญหากันไปนะคะหรือบางคนที่กำลังคุยกันอยู่อยู่ดีๆคนรักของคุณก็เงียบหายไปนะคะไม่ติดต่อเลยนะคะเหมือนกับว่าเขาบล็อกคุณทุกทางเลยนะคะ ไม่สามารถติดต่อเขาได้ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คุณก็คิดมากนะคะกังวลใจนะคะติดต่อไปเขาก็ไม่ตอบรับนะคะหรือเขาอาจจะบล็อกคุณไว้นะคะไม่ต้องการติดต่อในช่วงนี้คุณก็ได้แต่แปลกใจนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นคุณ ไม่ดีตรงไหนหรือว่าทำอะไรไม่ดีนะคะ คุณมีความรู้สึกเสียใจนะคะช่วงนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ แต่แนะนำว่าขอให้คุณพยายามปลงปล่อยวางทำใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าคนเราเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะคะ ถ้าคนเราเป็นคู่ยังไงก็ต้องอยู่ในชีวิตของเรา สักวันหนึ่งเขาก็ต้องกลับมาหาเรานะคะ ขอเพียงแค่ว่าคุณจะต้อง พยายามเข้มแข็งทั้งกายแล้วก็ใจแล้วก็เลือกที่จะกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอน ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆกับทุกๆคนนะคะ อันนี้เราก็มาดูเฉพาะเจาะจงนะ สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวหรือว่า กำลังคุยกันอยู่นะคะ ว่าพลังงานภาพไพ่ระหว่างคุณและเขาเป็นเช่นไรนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณรู้สึกยังไงกับคุณและคุณคิดยังไงกับเขานะคะ ดูซิสำหรับคนที่มีคู่หรือว่ากำลังคุยกันอยู่นะคะช่วงนี้พลังงานภาพไพ่จะเป็นอย่างไรทั้งสองฝ่ายนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้ไพ่ฤาษีนะคะพลังงานของเจ้าชะตานะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ เมจิกเชียน 7ถ้วย 9ดาบนะคะ พลังงานของคุณน่ะ มองว่ามีความว้าวุ่นวุ่นวายใจนะคะ แก้ปัญหาไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับ กลางค่ำกลางคืนก็ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนนะคะ มีเรื่องคิดมากนะคะ ในช่วงนี้คุณก็พยายามทำใจอยู่นะ พยายามปล่อยวาง แต่ทำใจเท่าไหร่ก็ทำใจไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรื่องความรักอ่ะ เหมือนกับว่า คำพูดคำว่าปล่อยวางอ่ะ มันพูดง่ายแต่ทำได้ยากนะคะ แม่หมอก็เข้าใจนะ ความรักของคุณ คุณยังมีความรักที่ดีให้กับคนรักนะ มีความมั่นคงกับเขาอยู่นะคะ แล้วก็รอคอยให้เขาติดต่อมานะคะ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนคุณก็ยังรักแล้วก็รอคอยเขานะคะ พลังงานภาพไพ่บ่งบอกว่าคุณน่ะ ยังมีจิตใจที่จดจ่อรอเขาอยู่ แล้วก็รักเขาไม่มีวันเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ แต่อันเนี้ยมาดูซิว่า คนรักของคุณหรือว่าเขาคนนั้นน่ะ พลังงานภาพไพ่เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เขายังรักคุณอยู่ไหม เขายังอยากจะกลับมาหาคุณหรือเปล่านะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ Tower นะคะ 1ไม้เท้า 4ดาบ 1ถ้วย พระราชาถือดาบนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะ มีทิฐิ มีอีโก้นะคะ แสดงว่าใครในหลายคน ทะเลาะกันไปกันอย่างรุนแรงนะคะ อยู่ๆเหมือนกับว่า มีเรื่องแบบกระทันหันน่ะ ไม่ทันตั้งตัวตั้งใจนะคะ เพราะว่าเขาได้ไพ่ Tower ขึ้นน่ะ ความรักของคุณ เหมือนสายฟ้าแลบเลยนะ ไม่ทันตั้งตัวตั้งใจนะคะ อยู่ๆเขาก็ไป หรือว่าหันหลังให้ หรือมีอะไรที่ทะเลาะเบาะแว้งกันค่อนข้างรุนแรงนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่พูดไล่เขาออกจากชีวิตของคุณก็ได้ เหมือนกับว่าอะไรนิดอะไรหน่อยก็ไล่เขาจะไปไหนก็ไปให้พ้นนะคะ แต่เมื่อเขาไปจริงๆอ่ะ คุณก็เสียใจนะ ในภาพไพ่มองว่าเขายังรักคุณอยู่นะ เขามีความจริงใจหรือว่ามีความผูกพันกับคุณอยู่ ค่อนข้างมากนะคะ แต่อย่างที่บอกเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีทิฐิ เขาง้อใครไม่เป็นนะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะนิ่งเงียบมากกว่านะคะ เขาเลือกที่จะนิ่งเงียบแล้วก็หายไปนะ ไม่ติดต่อนะคะ แต่ถามว่าเขายังมีใจรักคุณหรือว่าผูกพันกับคุณไหมบอกได้เลยว่ายังไงก็มีแน่นอนนะคะเพราะขึ้นไพ่หนึ่งถ้วย หมายถึงความรักนะคะยังมีให้คุณนะแต่เขาเลือกที่จะหันหลังให้คุณแล้วก็เลือกที่จะเงียบไปนะคะ หรือถ้าเขามีใครมองว่าใจเขาก็ยัง ไม่สามารถตัดใจจากคุณได้นะถึงแม้ว่าเขาไปมีคนอื่นแต่เขาก็ยังนึกถึงคุณอยู่นะคะ เขายังนึกถึงคุณอยู่นะเพราะว่าความดีของคุณก็มีมากนะคะ หรือบางคนอาจจะมีลูกมีเต้าด้วยกันเขาก็ยังมีความรับผิดชอบเกี่ยวกับลูกอยู่นะคะ มองว่าเขา ยังไม่สามารถตัดขาดจากคุณได้นะ ยังไงเขาก็ยังกลับมาหาคุณหรือว่าเลือกที่จะกลับมา หาคุณ หรือว่า เขารอคอยคุณให้ติดต่อไปก็ได้นะคะ หรือไม่ช่วงนี้เขาอาจจะมีเรื่องที่ต้องครุ่นคิดมากเขาก็เลยยังไม่อยากติดต่อกลับมาก็ได้ แต่ปัญหาต่างๆที่วุ่นวาย ในสุดท้ายก็จะสามารถคลี่คลายได้ด้วยดีนะคะ จากพลังงานภาพไพ่นะคะยังไงขอให้ใจเย็นๆนะคะอดทนรอเขานิดนึงนะคะแล้วเขาก็จะกลับมาสารภาพผิดกับคุณและรู้สึกผิดกับคุณนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับในหลายคนที่มีปัญหากันไปนะคะ อันนี้เรามาดูสำหรับคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายที่ยังไม่เจอใครนะว่าความรักในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะควรเปิดใจดีไหม จะมีใครเข้ามาในช่วงนี้นะคะจะมีคนดีๆเข้ามาหรือเปล่านะคะก็ดูพลังงานภาพไพ่ระหว่างคุณแล้วก็เขาคนนั้นนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะได้ The Empress นะคะสำหรับคนโสดนะคะ5เหรียญนะคะ พระราชินีถือเหรียญนะคะ เด็กถือดาบนะคะ3เหรียญนะคะ พลังงานของคุณนะเลิศเลอ perfect นะสำหรับคนโสดนะคะเป็นคนมีเสน่ห์นะถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่ดีเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ ส่วนผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำนะคะ มีเงินมีทองมีฐานะที่ดีมีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ มีสังคมทางหน้าตามีหน้าตาทางสังคมนะคะ ถือว่าใช้ได้นะพลังงานภาพไพ่ของคุณไม่เสียนะคะสำหรับคนโสด มีโอกาสที่ดีมีคนเข้ามานะ มองว่าคุณเน่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ คุณมีคนเข้ามาคุยเรื่อยๆนะในช่วงนี้ไม่ค่อยเหงานะคะแต่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกคุยกับใครเท่านั้นเองหรือว่าจะเปิดใจกับใครเท่านั้นเองนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็มีคนเข้ามาคุยเยอะนะ บอกได้เลยว่ามีมากกว่า3คนนะคะ ยังไงก็ต้องดูดีๆด้วยนะก็จะมีคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะที่จะเข้ามานะคะ พลังงานภาพไพ่ของคุณถือว่าค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะคะ perfect เกี่ยวกับความรักนะคะ อันนี้ดูซิว่าคนที่เข้ามาเขารักคุณจริงไหมจะเปิดใจดีไหมนะคะเขามีความจริงใจกับคุณหรือเปล่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ได้6เหรียญนะคะ2ไม้เท้า10ดาบ1ไม้เท้า The Sun นะคะเปิดใจได้เลยนะคะเป็นคนที่ดีมากนะคะ มีจิตใจที่ดีชอบช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็เป็นคนที่ ใจสปอร์ตนะคะใจป้ำ บอกได้เลยว่าคนเนี้ยเข้ามาเป็นคนใจสปอร์ตใจป้ำมองโลกด้านดีมองโลกด้านบวกนะคะ จะมามอบความรักที่ดีให้กับคุณมีความมั่นคงให้กับคุณนะคะ ถือว่าเขามีเป้าหมายเกี่ยวกับความรักอยู่นะ และคุณอาจจะเป็นเป้าหมายในอนาคตของเขาก็ได้ สิ่งที่เขาคิดกับคุณนะเขารักคุณนะและ มองเห็นว่าคุณควรที่จะมีอนาคตกับเขานะคะ ถือว่าเป็นคนที่ดีมากเลยนะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเพราะว่าเขาได้ไพ่เดอะซัน2ไม้เท้านะคะแล้วก็1ไม้เท้านะคะมีความมั่นคงกับคุณช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำชู แล้วก็มองว่าเป็นสายเปย์นะคะ ยังไงคุณ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอนนะคะคนดีๆสิ่งดีๆมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะเปิดโอกาสใหม่ๆ กับคนดีๆแบบนี้นะคะหายากนะคะ ยังไงแม่หมอก็แนะนำและก็สนับสนุนนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะคะในช่วงนี้สำหรับคนโสดนะคะ เป็นโอกาสที่ดีเป็นโอกาสทองฝังเพชรเลยนะคะสำหรับคุณนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆแม่หมอก็ยินดีแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ อันนี้เราก็มาดูสำหรับ ไพ่สรุปนะคะไพ่สรุป ว่าจะมีอะไรแนะนำนะคะเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้จะมีสิ่งดีเกิดขึ้นไหมหรือว่ามีอะไรที่ต้องแก้ไขนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาดีๆนะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะขอให้มีแต่ความสุขความสมหวังนะคะ หรือว่ามีอะไรที่ต้องการแนะนำก็ขอให้ไพ่บอกนะคะ ไพ่ใบแรก The Fool นะคะ Tower นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ มองว่า บางคนที่ทะเลาะกันไปหรือว่าขัดแย้งกันไปอย่างที่บอกนะ เหมือนกับว่าเหมือนสายฟ้าแลบอะไม่ทันตั้งตัวตั้งใจอะอยู่ดีๆคนรักอาจจะบอกเลิกคุณหรือว่าหันหลังให้คุณ โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ หรือต่างคนต่างไปอะเป็นอะไรที่ไม่เข้าใจกัน แต่ทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปต้องใช้เวลานะคะ ขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ เพราะว่าหนึ่งถ้วยเกิดขึ้นแล้วถือว่ายังมีโอกาสที่ดีกลับคืนมานะ ยังมีความรักที่ดีหยิบยื่นให้คุณนะคะ ขอเพียงแค่ว่าคุณ ต้องปล่อยวางให้โอกาสตัวเอง หรือว่า สร้างความสุขให้กับตัวเอง หาความสุขให้กับตัวเอง ปลดปล่อยความทุกข์ออกจากใจนะคะ ถ้าคุณปลดล็อกความทุกข์ออกจากใจได้ บอกได้เลยว่าคุณจะมีชีวิตอยู่อย่างสบายๆเลยนะคะ โดยที่ไม่เดือดร้อนนะคะ ภาพไพ่ชุดนี้ถือว่า อาจจะมีรุนแรงบ้างนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันจะเป็นเวลาของมันนะคะ เพราะว่าทุกคนมีทั้งเหตุแล้วก็ผลนะคะ ปะปนกันไปนะคะ ยังไงก็ขอให้ใจเย็นๆมีสตินะคะ ถือว่าค่อนข้างดีแล้วนะสำหรับไพ่สรุปนะคะ หรือบางคนถ้ากลับมาพูดคุยกันก็ขอให้พยายาม ที่จะใช้เหตุผลนะคะ แล้วก็ขอให้ถ้อยทีถ้อยอาศัย ให้โอกาส ให้อภัย ให้เวลาซึ่งกันและกันก็จะเป็นการดีที่สุดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ